สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับผม โอเคครับ ในคลิปนี้ผมจะมาปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะครับผม ก็ผู้ติดตาม TikTok เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับผม เพราะว่าเวลาเราปั๊มเนี่ย ถ้าปั๊มไปถึง 1,000 ใช่ไหมอ่ะ 1,000 เนี่ยมันสามารถทำให้เราไลฟ์สดได้ มันเปิดฟังก์ชันไลฟ์สดของ TikTok ได้นะครับผม ที่เหลือก็อยู่ที่เราเลยว่าเราจะดึงลูกค้ายังไง เป็นการ entertain ลูกค้าต่างๆนะครับผม หรือจะเป็น TikToker ก็ได้นะ แบบอยากเป็นคนดังอะไรเงี้ย อันนี้ก็ช่วยคุณได้นะครับผมทำให้คลิปของคุณ mass ขึ้นนะครับผม หลายๆอย่างครับผม ปั้มไลค์ ปั๊มแชร์ ปั๊มติดตามนะครับผม แต่คลิปนี้เรามาปั๊มติดตามนะ เรามาปั๊มติดตามนะครับผม ปั๊มผู้ติดตาม แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นแบบฉบับชาวต่างชาติล้วนๆนะครับ เป็น account ต่างชาตินะครับ บัญชีต่างชาติเนาะ โอเคนะครับ ไม่ปลิวปลอดภัยแน่นอนครับผม ใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ก็เป็นบริการของทาง Followthai นะครับผม บอกเลยว่าราคาถูกจริงๆครับ ราคาถูกมากครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าผมจะทำยังไงนะครับผมเอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในไลน์แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเลยครับผม ที่เราจะทำการปั๊มนะ ก็คือกดไปที่เพิ่มเพื่อนเลยครับผม มันจะเป็นรูปคนแล้วก็มีตัวบวกนะครับ ข้างบนนะ กดไปปุ๊บมันจะเข้ามาหน้านี้ครับผม ให้เรากดไปที่ค้นหาเป็นแว่นขยายครับ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บให้เราเนี่ย พิมพ์ครับผมพิมพ์ ID ครับผม พิมพ์ตามผมเลยนะครับผม ตามนี้ครับผม @ปั๊ม follow นะครับผม พิมพ์ถูกพิมพ์ผิดให้เช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เมื่อเราพิมพ์เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ กดค้นหาไปเลยครับผมรูปแว่นขยายนั่นเอง มันจะขึ้นอย่างนี้เลยครับผมมันจะขึ้น Followthai นะครับผมก็ใครที่ยังไม่เคยแอดก็แอดไปเลยครับผมแอดเพื่อนไปเลยนะ ส่วนคนที่เคยใช้งานแล้วกดไปที่แชทเลยครับ คราวนี้เราก็ทักไปหาพนักงานเขาครับ โอเคครับผม ซื้อผู้ติดตาม TikTok ครับ มาแล้วครับ สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ ทางร้านมีคนไทยล้วนกับต่างชาติเตงสนใจแบบไหนคะ เอา ผมขอต่างชาติครับผม เพราะว่าต่างชาตินี่จะราคาดีมากๆพอสมควรนะ ได้เลยเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็รอดูครับผม รอดูเรทราคา มาแล้วครับผมเรทราคามาแล้ว ผู้ติดตาม TikTok นะครับผมไม่ใช้รหัสผ่านแค่ใช้แค่ชื่อนะครับผม โอเคเลยนี่ง่ายนิดเดียวครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูราคาก่อนนะ ก็จะมี100เริ่มต้นที่100ติดตามนะ79 บาทครับผม ราคาดีอยู่นะ100นะครับ79 บาทนะ งานไวนะครับผมโอเคเลย มันจะทยอยขึ้นทันทีงานไวมากนะครับผม มี 1,000 นะ 1,000 อุ้ยราคาดีอยู่นะ290คุ้มด้วยแถมอีก100นะแถมฟรี100นะผมคิดว่าผมจะเอาไอ้ตัวเนี่ยครับ 1,000 นะติดตาม 1,000 นะครับ โอ้เรทราคาต่างชาติตามนี้เลยนะครับไม่ใช้รหัสผ่านนะ เอา 1,000 ครับผม 1,000 1,000 ครับ290 บาทใช่ไหม290คราวนี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวรอดูเขาจะว่ายังไงต่อครับ เตงชำระค่าบริการตามหมายเลขบัญชีนี้ได้เลยเสร็จแล้วส่งสลิปมาให้เขาหน่อยนะ ครับผมได้ครับ นี่ครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ QR code ครับไทย QR นะฮะ ก็สแกนได้สแกนจ่ายได้ทุกธนาคารนะครับผมแล้วก็ True Money Wallet ด้วยนะครับผม True Wallet True Money Wallet นั่นแหละครับผมประมาณนี้ฟรีค่าธรรมเนียมไม่เสียค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะ ง่ายนิดเดียวนะสำหรับคนที่จะมาปั้นนะผมใครอยากเป็น TikToker ก็จัดไปเลยนะทุกคนจัดไปเลยนะครับผม TikToker นะโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปจ่ายค่าบริการก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาส่งสลิปให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวกลับมาส่งสลิปนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำการโอนจ่ายชำระค่าบริการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหลือแต่การส่งสลิปเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราส่งสลิปกันก่อน ปึ๊บดูสลิปครับ290 บาทโอเคเรียบร้อยครับ290 บาท 1,000 โอ้โห แค่290 บาทนี่ 1,000 เราก็สามารถไลฟ์สดได้แล้วนะทุกคนเห็นไหม290 บาทครับผม อีก10 บาทเก็บไว้ซื้อน้ำ <laughs> ซื้อน้ำกระป๋องโอเคมาแล้วครับขอบคุณค่ะแปลว่าตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้คราวนี้ก็ส่งโปรไฟล์ครับผมส่งลิงก์โปรไฟล์นะครับผมที่ต้องการปั๊มเนี่ยมาให้หน่อยครับ ได้เลยครับง่ายนิดเดียวครับผมทำตามผมเลยนะเข้าไปที่ TikTok ครับผมนี่ TikTok นะ สมมติตอนแรกมาอย่างนี้เรากดมาที่โปรไฟล์ก่อนเลยนะครับผมพอมาหน้าโปรไฟล์อย่างนี้ปุ๊บให้เรากดไปที่ขีด3ขีดด้านบนขวาสุดเลยครับ แล้วมันจะขึ้นเมนูตรงนี้ครับบอกว่าเนี่ยให้เรากดไปตรงการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับผมไอ้ตรงเครื่องมือไม่เกี่ยวนะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกดไปเลยครับ กดมาแล้วมันจะเข้ามาหน้าเมนูตรงนี้ครับผมให้เรากดคำว่าแชร์โปรไฟล์ครับผมชัดเจนมากภาษาไทยครับผมอ่านให้ออกนะ <laughs> ง่ายทีเดียวแล้วแชร์โปรไฟล์ครับกดไปเลยนี่ครับผมแล้วกดคัดลอกลิงก์เลยครับผมมีขึ้นมาแรกเลยเห็นไหมคัดลอกลิงก์ไอ้ตรงสีม่วงๆเนี่ยตรงเนี้ยกดไปปุ๊บหนึ่งทีครับเรียบร้อยครับผม แล้วก็ส่งลิงก์ไปเลยนะฮะ นี่ลิงก์โปรไฟล์ครับคราวนี้ก็รอพนักงานเขาตรวจสอบโปรไฟล์ของเราครับ โอเคครับผมตอนนี้เขาตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 1,000 นะผม ผู้ติดตาม 1,642 นะครับนี่คือยอดเดิมของเรานะครับผมโอเค ก็รอยอดขึ้นได้เลยค่ะโอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะตัดข้ามไปดูยอดที่ขึ้นแล้วนะครับผม เอาเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูยอดผู้ติดตามที่ได้ปั๊มเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับ ไปที่โปรไฟล์ครับผมโอ้โหตอนนี้จาก 1,600 กว่าๆนะตอนนี้ก็เป็น 2,600 นะครับก็ขึ้นมา 1,000 นะครับถือว่ารวดเร็วทันใจดีนะครับผมโอเคเลยนะผมราคาก็ถูกมากเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับผมบริการจากทาง Followthai นะครับผมก็แนะนำเอาไว้เลยนะครับผมอยากทดลองใช้ก็จัดมาเลยครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ ลาก่อนนะครับ